สวัสดีครับคุณดูวันนี้ผมก็จะมารีวิวเอ่อ เป็นพี่โดนะครับผมพี่โดร่างแพ็คเขียวก่อนหน้าแพ็คลามินยามานะครับผมร่างนี้นะผม ในวัยสามสิบเก้าปีนะคนดูถนัดเท้าขวานะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ยผมเป็นทีมชาติโปรตุเกสนะ ซ้ายก็โฟโกโฟเชอร์คนดู เกมลุกก็ประมาณนี้คนดูเก้าสองจบสกอร์ถือว่าโหดนะหม่งดี speed เออแก่ๆแล้วเนาะแกวิ่งช้าเงี้ยแหละ กระโดดจ้ำอะไรเงี้ย stamina ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ แค่สองเท้าก็ very high นะคนดู skill shooting คนดู ก็เนี่ย skill ภายในตัวก็ประมาณนี้นะคนดูนะ heading ยิงไกลแล้วก็ fighting spirit นะผมก็ first time shot เคประมาณนี้คนดู
โอเค
นี่ก็เป็น ไอ ดี รองของผมนะคนดูนะเออ ผมเพิ่งเข้า ไอ ดี รองได้ไงผมก็เลยแบบเพิ่งได้มารีวิวให้คนดูได้นะ ส่วนลามินยามานี่เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวอีกรอบนะคนดูนะ <coughs> ผมเปิดได้เหมือนกันอ่ะเปิดฟรีได้เลย ส่วนลาฟินฮานี่ผม ไม่แน่ใจอะถ้าคนดูอยากให้ผมรีวิวก็คอมเมนต์มานะคนดูนะ
Okay.
ถ้ามีคนดูแล้วแบบคอมเมนต์นะเออโอเค ดิวิชั่นอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคนดูนะเออก็กากๆเลยคนดูไม่ได้ลงเลยอะ ดีลองอะกดเลยคนดู โอเคคนดูเจอคู่ต่อสู้แล้วนะ ก็เนี่ยแหละนะน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่แหละโอ้โหงี้ผมก็ยิงยับไปดิ ไม่เคยลงอ่ะจริงอ่ะ <laughs> ขอตบเด็กหน่อยแล้วกันนะคนดูนะอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย
Substantially more fertile, substantially more lucrative.
มาเอาไม่ผ่านเฉยส โตน
They really do want to get off to a flyer here.
เปิดไปดอก อืมสนาย คำเนี้ย
The mood is pivotal.
ได้
Trent Alexander-Arnold is a key component,
ส่งให้เจม โชว์มงหน่อย
particularly
โอ้โหลาฟินฮามงโอ้ลาฟินฮามงไอ้เหี้ยเอ้ยกูให้ดูมง
looking at him to produce the goods.
มงทำเหี้ยอะไรเนี่ยลาฟินฮาโอ้โหพี่ดูกู
Cleared without complication.
บอทโคตรเอ๋อคนดูไม่รู้บอทหรือคนวะไอ้เหี้ย
Great defensive work.
จริงๆอ่ะ
It doesn't take too much imagination to guess what would have happened.
เออหมดแล้วนะ ยิงเลยไง <laughs> ไอ้เหี้ยก็เหี้ยอะไรคนดูแล้วแล้วคนดูดูท่าดูดูท่าดีใจนะ
They
เอ้ยไม่สู้อ่ะ อืม บอทหรือเปล่าคนดูไอ้เหี้ยแปลกๆนะเนี่ยอดีอาโน
Alexander-Arnold.
โรนัลโดแย่งมาได้ต่อ ส่งดอน
Bellingham.
โอ้โรนัลโดอยู่ไหนวะ
That's nice.
ส่งให้โรนัลโด
Time and space.
เรียบร้อย <laughs> สู้หน่อย สู้หน่อยดีวะ
Rampant.
สู้ไม่สู้ไอ้เหี้ยไม่สู้อ่ะโรนัลโดโวย เป็นแรงนะผมเป็น ดี เก้าเลยนะคนดูนะเออ
And all but unstoppable.
ยิ่งกว่า ดี เจ็ดอะไอ้เหี้ย D ดี เก้าเลยอะ
A case Buriram United trying to orchestrate a breakaway here by the looks of it.
แต่เวลาแบบเออเออเออ แปลกๆอ่ะ ดู
Well, I would say that this
พี่โดซัดไกลลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยแล้วดู สู้ไหมสู้ไหม
Glorious!
สู้ไหม สู้นี่ไงเหี้ยเดี๋ยวต้องสู้งี้สัตว์ของ
Nice.
ของแท้เนี่ย
Is just
โรนัลโดคนดู สู้น้อยแบบยกมือเลยคุยคุยคุยไม่ใช่
Call that transition with bite.
ยกมือเยี่ยม ดูนะดูนะ
Back
ยิงไกลอะ
and bit hard.
โป้งไม่หลอดม่วงได้ประเด็น
Means just one thing,
ก็ยังเข้านะโอ้ โห
match ball. And the frightening thing is, Peter,
น้องโร นัลโดผมเริ่มเริ่มหน่อยแล้วคนดู
this isn't even a surprise. He thrives in these.
โอ้โหเฮ้
It's good distance on it.
ย
And that
เปิดได้ไหม
And we're already back underway here.
โรนัลโดโอ้โหไอ้ เหี้ยนี่จะโมงเขากูเองนะ
So both teams emerge the same as they were before the break.
เอาโรนัลโดกดแฮตทริกคนดู
Okay.
Buriram United with the corner, they're first.
ตบไก่นะ ผม เฮีย ตบผู้เล่นใหม่ไม่รู้เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเป็นบอทหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะคนดูนะมงโอ้โหไม่ได้มงวะโด
He's in a great position.
โดยิงหน่อยโอ้ อย่ายิงเบาชิบหาย
Nearly didn't help themselves by telegraphing that one.
แล้วพี่โดกู
It was always going to be intercepted.
ยก โห ยกโอ้ยจะให้พี่โดซะหน่อย สเต
They've been given a corner.
ย์ ไว้แก่ไว้เก่าแต่ก็ยังโหดอยู่นะสำหรับโรนัลโด้นะผม
Buriram United have their second corner now.
โรนัลโด โรนัลโดมงไหมโอ้ลามามง ไม่ให้โรนัลโดมงว่า
Goal and confirmed by the referee.
เห็ดไม่ เอาละครับจังหวะนี้ว่าไงโอ้โหราฟินหายื้อยักนะผมยื้อยักยักออกซ้ายออกขวาสกิลมั่วนะผมจังหวะนี้
Got a sight of goal.
วันนี้เปิดไหมจะเปิดไหมจะเปิดไหมแล้วก็เปิด ลามา มง
To meet it.
<laughs> ไอ้เหี้ย หยอดให้โดมงโดไม่เคยมงไอ้เหี้ยลามา มง
How many?
โอ้ยคนดู
Just how many? The gulf in class is vast.
ว่าจะเป็นบอทแบบคนดูแปลกๆอ่ะ
Well, I think we've reached the point when even damage limitations is, is no longer an option.
เออการเล่นของ มันอ่ะนะ ไม่ผ่านเฉย
Buriram United totally rampant here.
เดี๋ยวคลิปหน้าผมมา แบบ รีวิวยามาแล้วกันนะคนดูนะ
And here's Cristiano Ronaldo.
ลูกพลิกลูกนี้ ก็ซัดไกลเลยไงโอ้โหไม่ตรงกรอบไอ้เหี้ยไม่ติดหลอมมอง ด้วย
He seemed certain to get the sixth.
กูจะกดหลอดมั่วมันก็ไม่ติดให้สัตว์เอ้
Buriram United were again presented with an opportunity to break and looked very, very threatening.
ย กดแอทิกได้ไหม วะ อีกลูกเดียวเอง ขอแฮตทริกได้ไหมพี่ แฮตท ริกให้พี่โดผมหน่อย
And out to safety.
เพิ่งถ่ายคลิปของแกนะคลิปแรกอะคนดู โอ้ลาฟินฮา โอ้
He's got a goal!
ลาฟินยาโอ้ยลาฟินยาลาฟินยาลาฟินฮาอะไรก็ไม่รู้อ่านว่าอะไรไม่รู้คนดู
Much better. The scoreline entirely justified.
โรนัลโดผมหอบแดกแล้วแต่ผมไม่เอาออกอะผมจะให้มันยิงอะนั่นแหละ
Yeah, it has become ugly for one, but the other is still delivering beauty.
แฮตท ริกอะโดต้อง แฮตทริกอะแค่นั้นแหละคนดู โดต้องแฮตทริก
Two goals on the day, and he may not yet be done.
แฮตท ริก แฮตทริกนะโดแฮตทริกนะแฮตทริกนะโดนี่ไง สู้ไหมสู้ ไม่สู้อะเฮีย
Goal number ten.
ไว้สู้ไม่สู้ โหสัตว์เอ้ย มึงไม่สู้วะโด
Well, it's a goal fest, and the fact it's so one-sided now is, is getting scary.
มึง สู้ดิ โดจะสู้อีกรอบสักหน่อย
As if three weren't enough,
เอาอีกสัก ลูกไปโดไปจนกว่าจะจนกว่าจะสู้อ่ะแค่นั้นแหละ
this is nigh on utopian. Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
แย่งไหม โอ้โหไม่ได้
They're
มันจะได้ หมดเวลาปะเนี่ย
Messi.
มันจะหมดเวลาแล้วแหละคนดู
Oh, he's felt that, hasn't he?
ไป ดูอีกลูกไหม
It's Cristiano Ronaldo.
โอ้โหเย้ยสู้แบ็คไม่ได้ เจอผลักกระเด็น
Upamecano.
โอ้ โหกดไปเจ็ดลูกไอ้สัส
Added time is up, and there goes the whistle.
นี่ไงเอ็ม วี พี ไม่เป็นใครนะคนดูนะ
Well, that was a shimmering, sizzling, scintillating game.
นอกจาก
The key characters glittered throughout
โรนัลดินโญ่ไม่ใช่โรนัลโดของเรานะ ผมนี่
and did what they did when required so to do.
ดูคะแนนขอ แล้วกัน
There could be only one outcome.
บา ซ่าโดนบุรีรัมย์ ยิงไปเจ็ดลูกโอ้โหขี้แตกบอกโอ้โห
Cristiano Ronaldo, very much the man of the moment.
คะแนนดูคนดู
His boots have been twinkling about
แปดจุด ห้าไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรโหด
the reflections though, Jim. Yeah, they had a game plan which was
โคตรโหดโคตร กังโคตรอันตราย
in the central positions, and it paid off.
สุดจัดอะครับ โอเคคนดูสำหรับวันนี้ก็มารีวิวพี่โดประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมารีวิวเอ่อเอ่อลามินยามาลนะครับผมตัวนี้นะ สปอยไว้ก่อน สปอยไว้ก่อน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ โอเคครับคนดูสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมผมก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ